เรื่องราวของไกรทองกับชาละวันไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขาน แต่เป็นส่วนหนึ่งของสายน้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรี ราวกับว่าเสียงน้ำยังคงกระซิบถึงเรื่องราวของจระเข้ร้าย และชายผู้กล้าหาญผู้นี้อยู่เสมอ ในอดีตกาลมีเรื่องเล่าว่า ไกรทองไม่ได้มาจากที่อื่นไกล เขาคือบุตรชายของพรานใหญ่ อาจเป็นคนแถวบางขุนนนท์หรือบางตำนานก็ว่ามาจากบ้านดอนคา สุพรรณบุรี ไม่ว่าถิ่นฐานที่แท้จริงจะอยู่ที่ไหน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ไกรทองมีวิชาความรู้ด้านการปราบจระเข้ติดตัวมาตั้งแต่เยาว์วัย เหมือนโชคชะตากำหนด ให้เขาต้องมาเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวที่แฝงกายอยู่ใต้น้ำลำน้ำเจ้าพระยา ในช่วงนั้นไม่ได้สวยงามสงบอย่างที่เห็นในปัจจุบัน มันเต็มไปด้วยเรื่องเล่าขาน ถึงชาละวัน จระเข้ตัวใหญ่ที่มีถ้ำแก้วเป็นที่อยู่ใต้น้ำ มีฤทธิ์เดชมาก และที่น่าสะพรึงกลัวคือ มันชอบจับชาวบ้านกินเป็นอาหาร ความหวาดกลัวแผ่ไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ไม่มีใครกล้าลงไปในน้ำโดยไม่รู้สึกหวาดระแวง และแล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เมื่อลูกสาวคนสวยของเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ถูกชาละวันจับตัวไป เศรษฐีแทบขาดใจ เขาประกาศก้องว่าจะมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ใครก็ตามที่สามารถช่วยลูกสาวกลับคืนมาได้ ท่ามกลางความสิ้นหวัง ไกรทองผู้เชี่ยวชาญการปราบจระเข้ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เขารู้สึกถึงภาระหน้าที่ และตัดสินใจที่จะก้าวออกมา เขาเตรียมตัวอย่างดี ไม่ใช่แค่ด้วยอาวุธ แต่ด้วยวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมา และว่ากันว่าเขาได้มาฝึกฝน และขอความช่วยเหลือจากพระภิกษุที่วัดปราสาทแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ริมน้ำที่ซึ่งเรื่องเล่ากับความศรัทธามาบรรจบกัน การต่อสู้ระหว่างไกรทองกับชาละวันเป็นตำนานที่น่าตื่นเต้น ไกรทองต้องเผชิญหน้ากับความดุร้ายของชาละวัน ไม่ใช่แค่บนผิวน้ำ แต่ยังต้องดำดิ่งลงไปในถ้ำแก้วของชาละวันใต้บาดาล เขาใช้ความรู้คาถาอาคมและเครื่องรางของขลังที่ติดตัวมา สู้กันอย่างดุเดือด เอาชนะชาละวันได้ในที่สุด และที่สำคัญ เขาช่วยลูกสาวเศรษฐีกลับมาได้อย่างปลอดภัย เรื่องราวของไกรทองไม่ได้จบลงแค่การปราบจระเข้ แต่ยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ที่วัดปราสาทแห่งนี้ เรายังคงเห็นศาลและรูปปั้นของไกรทองและชาละวัน ที่ผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้ รำลึกถึงตำนานที่สอนให้เห็นถึงความกล้าหาญการใช้ปัญญา และชัยชนะของความดีงามเหนือความชั่วร้าย